สวัสดีครับคุณผู้ชมครับรีวิว เครื่องตบดินโรบิ้นนะครับ อี วาย หนึ่งห้า เครื่องนิ่มๆไถเล่นกันตั้งแต่เช้าแล้ว เบนซินสี่จังหวะนะครับ อันนี้เมื่อกี้เอารถพวนมาลอง แล้วก็เลยเอารถตบดินมา เก็บงาน ปรับความเร็วครับอันนี้ปรับความเร็วตามต้องการ ก็คือความเร็วมันก็จะอยู่ที่รอบเครื่องที่พี่เร่งนะครับ ถ้าเราเร่งมากมันก็จะไปไว นี่ อ่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับตัวนี้หนึ่งหมื่นบาท รวมจัดส่ง เครื่องติดง่ายมากเลย นี่พอดีเอารถพวนมาพวนเล่นกันก็เลย ต้องมาเก็บงานหน่อย นะครับไม่มีตำหนินะครับตัวนี้ ถังก็ยังไม่ค่อยมีสนิมเท่าไหร่นิดหน่อยลำไรแต่แก้ไขให้หมดแล้ว นี่สวย เก่าญี่ปุ่นนะครับโรบิ้น อี วาย หนึ่งห้า นิ่มๆ นี่นะครับอ่ะเผื่อใครมองหาอยู่นะครับเครื่องตบดินสภาพดี มือสองญี่ปุ่น หนึ่งหมื่น บาทนะครับ รายการนี้ไม่เปิดเก็บเงินปลายทางนะครับเพราะว่าน้ำหนักเครื่องมันเยอะ เราจะต้องส่งขนส่งที่ อ่าเป็นเอกชนสายห้านะครับ ถ้าชิ้นเล็กยังเปิดบริการเก็บเงินปลายทางตามปกตินะครับ อันนี้โอนแล้วก็ส่งหรือมาลองสินค้าได้ที่ร้านนะครับ นี่ สวยๆ เครื่องฟิตติดง่ายด้วย อ่าสวัสดีครับ